สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาส่อนกับลุงมินพี่น้องเอ้ย มาพ้อเบ็ด พ้อไก่น้อยถืกกบเลยพี่น้อง ป๊าด ตั้งหมานอีหลีเนาะ ก่อนอื่นไผเข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเขยหล่าเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่พู้น สองหลังติดกันเลย โตบักใหญ่ หมานขนาดเลย เฮาก็ส่อน เฮาส่อนกุ้ง ส่อนปลาซิวพี่น้อง บาดแรกไปเบิ่งกันว่าสิหมานบ่ โอ้ย บ่ได้เอาแนวมาตักเลย สิเลือกหรือสิฮุบโลดลุง
ฮุบเมือเลือกเฮือนเลยแล้วเขาว่า
มันจั่งสบายเนาะ
โดย
มันหลายคนเนาะ
กบน้อยเอาบ่
เอาก็ตามลุงไป
สบายดีพี่น้อง
เออ เบิ่งก่อน
สบายดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง
มาพี่น้อง
มา โอ้
ใส่ลุง โอ้ มันก็มีเนาะ กุ้งก็เนาะ มีแต่กุ้งตัวใหญ่ๆ โอ้ย บาดแรกพี่น้อง สมพอจั่งหนัก คิดว่าหนักอีหยัง
คิดว่าหนักเทาเด้อ
เนาะลุง เป็นหนัก
ๆ โอ้ หนักเทาแล้ว
ปาดโต เอาโลดลุงเอ้ย เนาะ มันสิค่ำเฮา
มันสิค่ำ
โอ้ย ลืมเอาอันแนวตัก จอนใช่แล้วลุง ลืมเอาอันถ้วยมาตักพี่น้องเอ้ย
บ่คิดว่าสิถืกปานนี้ได๋ คิดว่าสิเก็บเอา
เนาะ
ผมคิดนะ
เออ คิดว่าสิ
พี่น้องเอ้ย
พอส่ำหนึ่งเนาะลุงเนาะ
โอ้ มันเกินคาดพี่น้องเอ้ย
แม่น
มันเกินคาดได้ดิ
บาดแรกกับ
บาดแรกได้นี่นะ
กินอิ่มหลายคนเติบเลยเด้
พอก้อยเลยได้บ่าวเอ้ย
โดย พอก้อยเลยเด้พี่น้องเอ้ย
สามสี่คน โอ้
อิ่มเนาะ
อิ่มได้นี่
บาดแรกแหกหมานพี่น้อง
โอ้ ซาแต่กินดิบนี่บ่าวเอ้ย คั้นส้มแล้วก็ผักห่อ
คักขนาดบ่ลุง
เออ หรือว่าก้อยบ่วงงัด โอ้ย สุดยอดพี่น้อง
เออ เดี๋ยวเห็นเขาเจ้าเฮ็ดนะ ลอยโลดเนาะ
แม่น ลอยแจ่ว
ป๊าด ลอยแจ่วนะพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้น
ยอดได้บ่าวเอ้ย
ลอยแจ่วนะ กุ้งนะ โอ้ เขาสดกินสดกิน
สดกินสดกินโลด
บ่ว่าเขาแล้ว แต่กี้เขยหล่าก็เคยกิน
แม่น
แต่เดี๋ยวนี้ก็เลยบ่ได้กินเนาะ แต่กี้นะ
กินคือกันนะพี่น้องเอ้ย
แม่นเนาะลุงเนาะ โอ้ย เว้าง่ายๆ จะคนเฮา อันแบบบ้านเฮานี่ น้อยคนสิบ่ได้กินดิบนะนะ
โอ้ย 1 ใน 100
1 ใน 100 1 ใน 100 นี่บ่ได้ดอก ต้องหนึ่งในประมาณหมื่นพู้นแหละ
เนาะ
เออ 1 ใน 100 นี่ถือว่า
แม่น เพราะว่าพ่อแม่พากินแต่ยังน้อยเนาะ
แม่น
ว่าง่ายอายุ 9 ปี 10 ปีนี่ กิน ถือว่ากินเลยได้
กินแล้ว
ลาบซี้นลาบหยัง
ลางคนบ่ฮอด แม่น บ่เห็นบ่น้องบี <laughs> แฮงมากกว่า มันก็ 4-5 ปี
แม่น
มัน
พ่อแม่เนาะ พากินเด้
เออ พ่อแม่พากินแล้วก็
พากันกินเนาะ
แม่น
บางเทื่อก็มันอาหารกับข้าวบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย มันเล็กมันน้อย
แม่น มันบ่พอ
อ้าว ก็สิพวกกระเทินน่ะเด้
แต่คู่มื้อนี้กินสุกดีสุดเนาะ
แม่น
กินสุกดีสุด ไปพี่น้องไป บาทที่สองพี่น้องไปลุ้นนำกันอีกเนาะ ว่าสิหมานส่ำใด บาทสอง บาทสองพี่น้อง
มันสิไปเลยเด้อบาดนี้
กบนะลุง นี่กบพี่น้อง เอาโลดลุง เอาเลย ก่อนมันสิไปให้ เอาสิ
แดงไฟ
โอ้ย ย้ายหม่องกันนะลุงเอ้ย
แดงไฟ แดงไฟ
โอ้ เต็มอยู่มดแดง
กบกะถืกพี่น้องเอ้ย
กบกะถืกพี่น้อง โอ้ย
หมานสมควรอยู่
ขนาดกบยังถืกเนาะ
ดู นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ ตัวใหญ่เด้พี่น้องนี่
เพียบๆเลย
โดย เอาเลยลุง เอาเลย เอา อันนั้นบ่ได้เด้ มืดเลย
มืดเลยเนาะ ซ่าบ่ได้
โดย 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 นี่พี่น้อง บาทสองก็ยังถืกอยู่ โอ้ บาทสองนี่เน้นกุ้งพี่น้องเอ้ย
เน้นกุ้ง เน้นกุ้ง
มีแต่กุ้ง
ปูบ่เอาเนาะ
บ่เอาก็ตามเนาะ เอาโลดลุง ปูก็ได้ เอาโลด
เอาโลดบ่
เอาโลด
กุ้งตัวใหญ่ดีว่ะ
โดย เอาโลดกุ้งกัน มันบ่หนีบปลาติเนาะ
โอ้ ก็ยาก หนีบบ่เบิดดอก กุ้งไข่ กุ้งหลายเด้
กุ้งหลายเด้อ มีแต่ตัวใหญ่ลุง
มีตัวไข่ๆ
โดย 2 บาทกับ
ส่อนกับตัวโน่มื้อนั้นได้แต่ปลาซิว กุ้งบ่หลายแล้วมื้อนั้น
อันนี้มีแต่ตัวใหญ่
ไต่ออกเบิดได้บ่ ปูนะ
นะ ตัวใดไปก็บ่เอา
ตัวใดอยู่ก็เอาเนาะ
โอ้ ยังหลายอยู่เด้ลุง มีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ย คันแม่นเอาแนวตักมาเนาะ
โดย
จุดๆโลด
จุดสิไวกว่านี้
เออ สิไวเด้อ ตัก 2-3 บาทก็
แล้ว
หมด
<laughs>
แล้ว
อันนี้ เอ้า
ไป
เกินคาดแล้ว โอ้ พี่น้องเอ้ย
2 บาทนี่ คันว่าพอกินได้นี่พี่น้อง
พอก้อยแล้วนี่
โดย แต่มันหลายคนเนาะ
แม่น
เอาอีกก่อนพี่น้อง เอาอีก ไป ไป บาทที่ 3 พี่น้อง โอ้ย เฮาลบบ่ได้เจาะมาเนาะ
แม่น บ่ได้เจาะหรอก
สะสายเลย โอ้ย ก็ยังถืกคือเก่าพี่น้องนี่
กุ้งคือเก่า
มีแต่กุ้ง โอ้ย
ใส่ตุ้มมันสิได้หรือเปล่าเนี่ย
เนาะ ใส่ตุ้มเอาก็ได้กินเนาะ
ตุ้มก็ได้แล้วเนี่ย
ถือว่าหลายนี่นี่
หลายอันเนี้ยเลยพี่น้อง
โอ้ย พี่น้อง
กุ้งล้วน
มีแต่ตัวใหญ่
ๆ แม่น
3 บาท
โอ้ย แถมตัวไข่อีก โอ้ย โอ้ ซ้ำสิหวานหรือเปล่า
<laughs> ซ้ำสิแซ่บเนาะ
หวานจ่วยๆเลย
เฮ็ดแนวใดก็แซ่บพี่น้อง ขนาดแมงละงามยังโตส่ำนิ้วมือ
แม่น อ่ะ มาเลือกเงินหรือเปล่าเว้ย
แม่
โอ้ หลายใหญ่ห้าง
เพื่อจะเมือบ้านอีกเนาะ แม่น ลุงเพิ่นยังสิเมือนาปังอีกอยู่
ปังอีกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ลูกสาวก็อยากเมือเลย
สาวก็ยังเมือบ่มื้อนี้นะ
โอ้ย ให้เมือส่งว่า
โอ้
แม่บังออนว่าพ่อดา แม่ว่าพ่อดาสิมาเอามาสอนอยู่ เดี๋ยวบ่แล้วว่าจักสิได้มาบ่ได้มา ให้เมือส่ง ตั้งแต่บ่ายพุ้น
คันแม่นข้อยบ่มานี่ เจ้าสิได้เมือส่งหมอ
เออ นี่เนาะ ย่านได้เมือส่งอยู่ หมออยากเมือเด้
เออ
ไปลุง ไปหนองปลาดำเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
นี่พี่น้องนี่ ไปเบิ่งอีกอยู่หนองปลาดำพี่น้อง
ไปลุ้นนำกันเนาะ
มา บาทที่ 4 พี่น้อง ไปเปลี่ยนหนอง อยาก ปลาซิวหลายเนาะ
พี่น้องเอ้ย
โอ้ย งามขนาดพี่น้อง ผู้ ปาดโต
งามงามงามพี่น้องเอ้ย
โอ้ กุ้งใหญ่
โอ้ กุ้งใหญ่ กุ้งใหญ่ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
จัดเด้อลุง ตักจวดโลด
จวดแล้วเนาะ
โดย จวดเลย
มันสิบ่เหี่ยวบ่เอ้ย มา มา ขอสิตัก ขอสิกรอบ
เอาเลย ปลาซิวเป็นปลาซิวเลย
ปลาซิวเป็นปลาซิวพี่น้องเอ้ย
กุ้งบ่ค่อยหลายตัวนี้ แต่ไคแต่ปลาซิวใหญ่เนาะลุงเนาะ
ซิวตัวใหญ่พอดีหมก
เออ พอดีหมก โอ้ย เอามาหมกพี่น้อง มาเอามาหมกเด้อ
เมื่อนี่ก็เฒ่าแม่สิหมกเลยเด้อนี่ เราเห็นตัวใหญ่
เพิ่น เขาเจ้าแบบว่าเขาเจ้ายังกินแน่เนาะ
กิน
คันเฮานี่
ได้คาบหนึ่ง
ได้คาบหนึ่งก็กินคือกันพี่น้อง ปลาซิวก็ แต่ว่าอย่างใดก็คาบหนึ่ง เมือแล้วเขาเจ้าก็เด็ดหัว บีบ
ขี้
เออ บีบ
ขี้มันออกแล้วเฮ็ด
ซั่นกินบ่ได้
แม่น
โอ้ แม่ใหญ่สอนเราเฮ็ดปลาแปะนี่ เราบ่มีการใส่ขี้เลย
โอ้ เฮ็ดนั่นได้ โอ้
ว่าให้เขาป้าเขาลุงกิน
จวดเลย
จวดเลย
ขมอำลำ
โอ้ย นัว นัวเป็นนัว แบบบ่ต้องเสียหยังเลยเราเฮ็ด
โอ้ หัวเด้
หัวก็บ่มีเด็ด
โอ้ นัวเลย
นัวเลย
โอ้โห หาเครื่องกระต่ายพี่น้องเอ้ย
ได้หลายเนาะลุงเนาะ เออ ปาดโต
งานขนาดพี่น้องเอ้ย มากับเขยหล่า
เอาไปให้ค่าแยงเพิ่นนำ
แม่น คันเพิ่นสิเอาได้
แม่น แยงปลาดำพี่น้อง
ปลาดำ หนองกับหนองปลาดำ
หนองปลาดำอีก ได้ทั้งเตยทั้งรองเฮานะ
เตยทั้งรอง
แค่ออกมา ออกแฮงมาสอนซื่อๆ กายน่ะแม่นนำเพิ่นหมดเลย นี่
พี่น้องเอ้ย มีฮอดกบ
โอ้ย มีทุกอย่างเนาะลุงเนาะ
มีทุกอย่าง
ทั้งกบ ทั้งกุ้ง ทั้งหอย ทั้ง
หอยปูปลา
ปูปลา ปาดพี่น้องมึงเนี่ย เขาจูดบั้งไฟมา ปักเกเดเกือบถืกเฮือนป้าดำ โอ้ย อันตรายขนาด
อันเมือส่งแนวจังหันให้ป้าดาเฮ็ดแหละ ไปเห็นป้าว่าเลือกกิโล
เกือบเลยพี่น้องเอ้ย เขาจูดมาทางใดตะไคร้ มาทางหนองแต้ โอ้ อันตรายเนาะ
อันตราย อันตราย
ทางข่อยเด้อ ถ้าข่อยมาจูดบั้งไฟห้วย
ใครรู้ว่าบ่มาตกใส่อันนี้ พี่น้องเอ้ย มึงดูนี่
เออ
โอ้ อันตรายขนาดนี้
นี่ ปักคักอันนี้เนาะลุง
ซ้ำคนปักไว้เลย
เออ ป๊าดโธ่ พี่น้องมึงเนี่ย
ตกใส่หลังคาเฮือนสิเกิดหยังขึ้นพี่น้องเอ้ย
จนเป็นหลุมพุ้น
แม่น
คันตกใส่หลังคาเฮือนนี่ห้วย
เอ้า ชุกข่อยมอดไฟตาตี้วางยามแลงกับบั้งไฟนี่แล้ว ใครล่ะบ่ มันบ่ไหม้อันคอกเฟือง
หัวมันหนักเนาะลุงเนาะ
มันหนักนะบ่าว
มันก็น่าสิสูสีกันเนาะลุงเนาะ แบบที่อันมันอันไม้อันกอไผ่น่ะเนาะ
แม่น แต่สิบั้งน้อยนั่นนี่แล้ว
โดย
จูดจิ้วลงไป พยามแล้งเนาะ
แม่น
ตกใส่ขี้เหงื่อ โย่ มันก็เกิดไฟเลยแล้วบัดนี้
อันนี้ก็ห่างจากบ้านป้าดำไปประมาณ 5 เมตร
แม่น
ปะ เมือก็ได้
แม่น
คือไปเลย
คันสิฮอด
ยังป้า
ให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศแน่ว่า ให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศบ้านน้องแต้ให้แน่ บ้านน้องแต้น้องชิโน่จูดบั้งไฟมาหาเฮือนข้อยนี่
โดย โดย คันนั้นผู้ใหญ่บ้านเนาะ ฝากเบิ่งเด้อ ผู้ใหญ่บ้าน คันเบิ่งคลิปเนาะ ประกาศเด้อ ห้ามให้เด็กน้อยจูด เด็กน้อยผู้ใหญ่ก็บ่ให้จูดเนาะ
แม่น
เออ
จูดก็จะปิ้นมาทางนี้
<laughs> จูดได้บ่ แต่บ่ต้องปิ้นมาทางนี้บ่
ย่านได้เนาะ บ่ลางเทื่อมันตกถืกเฮือนคนบ่อยู่ ห้วย
โอ้ย อันตรายนั่นแหละ เบิ่ง บ่มันปักคักกะด้อเฮ้ย
เอาข่อยจนว่าบ่บักไก่เอามาให้ลูกมันเล่น
<laughs> ที่แท้ว่าบ่แม่น
มาแล้วหมอขึ้นมา หมอมาถาม
โดย
โอ้ เดี๋ยวจะจวดมาบ่
ปักก็ปักคักปักแน่เรียนรอ
โดย
ตอนมันปักก็บ่ฮู้บ่ป้า
บ่แล้ว
บ่มีไผอยู่บ่ตอนน่ะป้า
บ่มีไผเห็น
เออ มาเลย มาเลยเห็นมันแนวนี้โลด
เออ เห็นมันปักอยู่แนวนั้น
เออ
ข่อยน่ะเข้าใจว่าพ่อบักหำน่ะเก็บมาแล้วมาปักให้บักหำ
โดย อันตรายแฮงพี่น้องเอ้ย คันถืกเฮือนนะ ห้วย มีโอกาสได้เฮือนบ่เฮือนไม้ เว้าหาสุ่มเสี่ยงเนาะ อันตราย เฮือนไม้เฮือนดินก็ทะลุหมด
ทะลุแล้วสังกะสี
โดย
ความแฮงมันโยนมาใส่เขาได้เจ้า
มันสูงเนาะ มันตกมาใส่ คันอยู่สูงแล้วของเบาก็เป็นของหนัก
แม่น
คันตกลงมาน่ะ
โอ้ มื้อใดสิเกี่ยวข้าวนี่ล่ะบ่าว โอ้
ถ่าลุงเทนพุ้นเด้อลุงเอ้ย
ถ่าลุงเทนเนาะ
<laughs> ถ่าลุงเทน คันเบิ่งคลิปได้ยินบ่ลุง มามื้อใดแม่นต้อนรับโลด เกี่ยวข้าวมื้อนั้น
แม่น
เพราะว่ามื้ออื่นนี่เขยหล่าสิแหกบ่รู้อีหยังเขาเอิ้นนะ
โอ้
สิหักข้าวนะลุง
ข้าวนะบ่
โดย สิหักฮวงข้าวไว้โลดได๋ เพราะว่าจักหน่อยมันสิบ่ทันการ มื้ออื่นวันอาทิตย์ก็สิหักโลด
งามยามดี
โดย ฤกษ์งามยามดี ซั่นบ่ทันการ
ข้อยอยากปล่อยลงได้บ่จัก 10 แม่
ปล่อยหยังลุง ปล่อยโลดแหละ มันก็มีอยู่ได้ในนี่กะ
มันแพร่
ย่านแต่ปลาแล้วกินหมด
ปลาค่อมีอยู่บ่
ปลาค่อบ่มีดอกลุง ลุงปล่อยโลด
ตัวไข่ๆ เนาะ ใส่ตัวไข่
เอาเลย มันแพร่ก็ดีเด้เนาะ
โดย
โอ้ ตั้งหลายเนาะลุงเนาะสะออนอีหลี
ตั้งหลาย อีก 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 อีกอยู่ นุ่ม นุ่ม นุ่ม
เดี๋ยวเอาลุงเอ้ย
เอาแต่ตัวไข่เด้อข่อยนะ
มันเนี่ย มันได้สิผสมพันธุ์กันได้
ตัวลงกันแล้วเนาะ
เออ เอาโลดนะ ลงไปโลด
มันผสมพันธุ์อยู่บ่
<laughs> จักได้บ่ฮู้คือกัน อันนี้ก็งงคือกันเด้อ
เอ้า มันลงไปขอดอยู่พุ้นแล้วเนาะ
โดย
หากคันปลาแต่มันบ่กินมัน
ปลาก็บ่ค่อยกินได้ แต่เรื่องของเรื่องมันบ่มีผักมีหยังนี่มันย่านมัน
มันบ่ออกบ่
ออกก็แบบว่ามันอึด มันอึดแนวกิน มันอาจสินั่นใหญ่
อันนั้นมันธรรมชาติเนาะ
โดย อันนั้นมันธรรมชาติเด้ มันบ่ได้อึดแนวกิน
พอละ
ลาเลยพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า แล้วก็พ่อน้องมินนี่ สบายดี